โอเคครับผมสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKII X2 นะครับผมก็วันนี้ฮะพี่รวบรวมตัวตึงนะใน PS นะเว้ยมาให้ทุกคนดูเลยนะเพราะว่าคลิปนี้มันไม่ธรรมดานะเพราะอะไรรู้วะเพราะว่าเราจะก้าวเข้าสู่ 200,000 subscribe แล้วนะครับเย้ นะวันนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับการรวมตัวระหว่างมือขวามือซ้ายคนดังนะครับอย่างเช่นอินดาฟเนี่ยก็ เปรียบเสมือนแบบมือซ้ายแบบมือขวา1412เลยนะทุกคนส่วนทางด้านของซีเล็กเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนมือซ้ายมือขวาเหมือนกันของท่านอายุโอเค นี่ไงปาดขวาเขาให้ไงครับ K2J โดนไปแล้วฮะโกโก้ครับล้มน็อกดาวน์ไปก่อนครับตอนนี้เหลืออินดาฟครับอินดาฟกับนายนี่ว่าไงครับโอ้แล้วซีเล็กครับยิงเขามาในระยะไกลครับทางด้านของอินดาฟครับต้องถอยล่นออกไปก่อนครับเอาละ2 รุม 1ครับแล้วนายนี่พยายามดันเข้าใส่แล้วครับนายนี่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ top form จ้าดๆนะครับจริงๆนะทุกคนไม่เชื่อไปดูกันได้นะครับใครที่อยากจะเป็น FC คนไหนนะฮะสามารถ ไปดู เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ช่องเขาให้อยู่ใต้คลิปนี่แล้วซีเล็กครับเก็บเป็น double kill ไปเลยครับผมถึงแม้ว่าจะอยู่ในระยะไกลแต่ซีเล็กก็จัดให้ครับผมเกมแรกครับทางด้านของทีมซีเล็กครับนำไปก่อนครับ 1-0 ก็ ธรรมดานะเมื่อแบบคนโหดเขามาเจอกันมันก็จะตึงๆหน่อยอันนี้คือตึงสุดในรุ่นเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่จะแอบขึ้นไปห้อง Discord แล้วแปะเสียงให้ดูว่าเขาตึงกันขนาดไหน โอเคครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอให้น้องๆทุกคนด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปดูหน้าเว็บไซต์กันนะครับเรามาดูที่เพชรพี่ก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่แค่9เพชรเท่านั้นนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปครับกดมาที่รูปโปรไฟล์ครับด้านบนซ้ายตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นครับกด Copy UID ของเรานะครับผม หลังจากกด Copy UID ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เปิดหน้าเว็บ 24 Store ขึ้นมาได้เลยครับอย่างนี้โอเคครับผมนี่ก็คือเว็บ 24 Store นะครับผมถ้าเข้ามาแล้วนะฮะก่อนอื่นเลยครับให้ไปที่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับคลิกเข้าไปแล้วสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้มาที่หัวข้อการเติมเงินนะครับแล้วเลือกแจ้งโอน True Wallet นะครับพอกดเข้ามาที่ True Wallet เสร็จเรียบร้อยครับน้องๆสามารถโอนเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้เลขอ้างอิงมาแล้วครับให้นำเลขอ้างอิงมากรอกใส่ช่องเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับพอกรอกเสร็จแล้วครับให้น้องๆยืนยันข้อมูลได้เลยครับ โอเคครับหลังจากเติมเงินเสร็จฮะให้เรากลับมาที่หน้าหลักครับแล้วเลื่อนลงมาครับเราจะเห็นครับปุ่มสุ่มเพชร Free Fire ครับตัวบักเอฟตรงนี้เลยครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาหน้าสุ่มเพชร Free Fire นะฮะเขาจะให้เราใส่ UID ครับหลังจากนั้นให้เราเอา UID ที่เรา Copy ไว้นะครับมาใส่ตรงช่อง UID ได้เลย แล้วให้กดเข้าสู่ระบบครับ พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราข้างล่างตรงนี้ครับเพื่อยืนยันว่าถูก ID ของเรานะครับหลังจากนั้นครับเราก็สามารถกดเริ่มสุ่มเพชรได้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะฮะ
มาแล้วทุกคนตอนนี้กงล้อของพี่ได้ทำการหมุนติ้วหมุนติ้วแล้วมันต้องมาอีกโอ้โหอยากไปให้ถึง 1,800 ครับแต่ไม่เป็นไร68เพชรก็ยังดี เอาแล้วตอนนี้กงล้อได้ทำการหมุนเรียบร้อยแล้วน้องๆทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วมาแล้วมาแล้วรางวัลใหญ่ 3,697 เพชรครับน้องๆทุกคนโอ้ตื่นเต้นสุดๆดีใจโคตรๆบอกเลยหลังจากที่เราสุ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับเพชรก็จะโดนเติมเข้าทาง UID ของเราโดยตรงเลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกมากเข้าไปดูในเกมกันเลยครับนี่ครับเพชรพี่จาก 9 เพชรครับขึ้นมาเป็น 6,900 เพชรนะครับน้องๆทุกคนถ้าใครสนใจนะครับมาสุ่มเพชร Free Fire แบบนี้ครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description และอย่าลืมไปใช้บริการของเว็บ 24 Store นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับผมไปเลย
แล้วโกโก้ดันขึ้นนำไปก่อนแล้ว PS อินดาฟครับโดนหลอยหลังจากไนนี่ว่ายังไงไนนี่ครับโดนลุม 2-1 อยู่ครับโกโก้พยายามดันถอยไปก่อนครับพยายามแยกคู่ครับแล้วโกโก้โดนยิงจากข้างหลังครับเรียบร้อยเลยครับไนนี่ครับโดดตามไปเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้โหระวังหลังด้วยนะฮะเล่นตึงจัดๆครับทางด้านของนายนี่ครับพยายามดันใส่แล้วอินดาฟว่ายังไงครับปาดขวามาเลยโอ้โหแล้วนายนี่ครับเก็บ headshot ไปอีกครับแล้วเก็บเป็น double kill ด้วยครับหลังจากซีเล็กเก็บไปแล้วฮะนายนี่ขอโชว์ฟอร์มบ้างครับ เอาละครับผมเกมที่3เริ่มขึ้นแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของนายนี่ครับ ดันเข้าใส่แบบนี้ครับโกโก้ครับกับอินดาฟครับจะตั้งรับยังไงครับยิงสะบัดมาในระยะไกลเห็นเลือดกระเซ็นนะฮะแต่ว่าไม่สามารถเก็บ damage อะไรได้นะทุกคนปาดมาครับทางด้านของโกโก้ว่าไงสะบัดยัดเข้าไปแล้วเก็บน็อกดาวน์ไปแล้วครับทางด้านของโกโก้ครับตรงนี้ครับ2-1ครับต้องเก็บแต้มขึ้นมาแล้วครับจะต้องตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ ทางด้านของนายนี่ฮะถอยหลังดันเข้ามาครับ ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน จับเป็นพกครับแล้วสับเป็นลูกซอง ทางด้านของอินดัสยุดใส่วะเอาแล้ว ดันเข้ามาครับ2-1ครับนายนี่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่าครับจะเก็บแต้มที่3ทิ้งห่างโด่งขึ้นไปอีกหรือเปล่า จูกอยู่ครับสะบัดขวาเข้ามายิงยังไม่โดนนะทุกคนนะ ปัดขวามาอีกหนึ่งที โดดมาแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของมิสเตอร์โกโก้แมนครับผมหรือน้องโก้ K2J นะครับ สามารถเก็บหัวของนายนี่ไปได้แล้วตีตื้นขึ้นมาเป็น2-1แล้ว เอาละครับผมก็เกมที่4เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับถ้าใครเห็นฝีมือใครในทีม2ทีมนี้แล้วทั้ง4ท่านตรงนี้นะครับแล้วอยากเป็น FC อย่าลืมนะทุกคนนะไปกดติดตามช่องได้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ให้ใต้ description นะครับผม ก็ไปกดไลค์ Subscribe อะไรก็ว่ากันไปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ มาจากท่าน BIKII ตัวน้องเอ้ยแล้วโหแล้วนายนี่โดนสะบัดหัวเข้าไปแล้วแลกหัวกันครับอย่างคมเลย PS Gogo ครับกับ PS9 นี่ครับสะบัดแลกหัวกันไปครับนี่ก็คือกรรมวิธีนะแบบเรากำลังหาตัวไม่ใช่เลยหรอกเราก็กำลังหาแบบตัวตึงๆจะจัดเพื่อที่จะไปเจอกับ แคนโอเวอร์อะทุกคนว่าไงดีเราเอาใครไปดีในสองคู่เนี้ย ใน4คนนี้ดีกว่าเราเอาใครไปเจอใครดีแล้วยังไงครับ PS อินดาฟครับกระโดดยัดเข้ามาครับยังเก็บน็อกดาวน์ไปไม่ได้นะทางด้านของนายนี่ครับดันไอวอลถอยมาอีกหนึ่งทีครับ เจอกันแล้วครับโอ้โหแล้วนายนี่ครับเจ็บหนักครับ เลือดเหลืออยู่เดียวเลยนะ ซีเล็กว่าไงครับ ซีเล็กครับ ซีเล็กนี้เคยปาดท่านอยู่ได้มาแล้วด้วยนะถ้าใครไปดูคลิปในช่องโอ้ยแล้วโอ้โหนายนี่ครับสะบัดไกลอยู่นะอินดาฟโดนเก็บ headshot knock down และเป็นทางด้านของโกโก้ครับสะบัดเก็บ headshot ส่วนทางด้านของนายนี่ไปได้ครับแล้วตอนนี้เหลือกันอยู่ 1-1 ครับแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหทางด้านของ PS ซีเล็กครับสามารถเก็บ headshot ไปได้ครับ โกโก้มันเร็วมากเลยนะมันแบบโดดสะบัดโดดสะบัดสวนกันไปสวนกันมานะครับ เอาละฮะเกมที่4ครับหรือแมตช์ที่4นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ต้องมาดูครับว่าตี้ของทางด้านอินดาฟครับจะแก้สถานการณ์ขึ้นมาได้เยี่ยงไร ดูมุมสูงดีไหมทุกคนคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับถ้าแบบสองคู่แบบนี้จับมุมสูงแบบนี้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวซีเล็กครับโอ้โหลูกโกโก้แมนครับไม่ปล่อยช็อตให้เปลืองครับทางด้านของซีเล็กโดดออกมาจาก ice wall ครับแล้วเก็บ headshot ไปเลยครับอย่างรวดเร็ว แล้วนายนี่ว่ายังไงครับนายนี่จะพยายามแก้แค้นครับ
First blood.
ไว้ถ้าพี่มีโอกาสพี่จะทำคลิปสอนในการเล่นแบบสไตล์ PSD ไหมทุกคนในการโดดตั้ง ice wall บิดแล้วโดดออกซ้ายแบบเป็นวงกลมอ่ะแล้วโดดยิงโดดยิงโดดยิงแบบนี้ เอาละรออยู่แล้วครับอินดาฟดันใส่แล้วครับอินดาฟว่าไงสะบัดยังโอ้โหแล้ว ice wall เร็วมากครับทางด้านของนายนี่ครับตั้งรับได้ครบโอ้โหแล้วเหมือนจะนิดนึงครับนายนี่สะบัดโอ้โหแล้วโดนหัวด้วยครับอินดาฟยิงเข้าไปแต่ว่าสะเก็ดมันไม่เต็มดอกครับเลือดเหลือน่าจะประมาณ1เลยครับไม่น่าจะไหวครับอย่างนี้ฮะ พันยาก็ไม่ทันแล้วฮะกลับตัวก็ไม่ได้ครับให้กลับตัวไปทางไหนก็ไม่น่าจะทันแล้วตอนนี้ต้องสู้ครับต้องสู้ครับ ครับโดดสะบัดออกมาครับผมเรียบร้อยครับทางด้านของอินดาฟครับยัดเข้าไปครับแต่สะเก็ดน่าจะโดนตัวเยอะไปหน่อยครับ เก็บเป็นการยิงตัวไปเพราะว่าทางด้านของ นายนี่น่าจะเลือดหมดแล้วด้วยครับผม เลือดไม่เต็มด้วยฮะก็เลยไม่สามารถแก้ไขแก้อะไรได้นะครับเพราะว่าโดนตัวเข้าไปแล้วก็ตายหาเลย เอาละฮะแมตช์ที่5เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ทางด้านของตี้ของซีเล็กฮะนำอยู่3-2ครับแล้วก็พยายามดันเข้ามาในนี่ไม่รอเพื่อนเลยนะซีเล็กอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับแล้วนายนี่ดันเข้ามาก่อนแล้วจะเจอกับอินดาฟครับว่ายังไงครับ แล้วถอยรถออกมาเจอกับโกโก้เขาหาเรื่องไปทั่วเลยนะทางด้านของนายนี่ ออกซ้ายมาแล้วสะบัดเข้าไปครับยังโอ้โหยังไม่เก็บน็อกดาวน์จะสะบัดเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับซีเล็กอยู่ในระยะไกลดูเชิงให้อยู่ครับ แล้วโดนบีบเข้ามุมแล้วครับว่าไงครับนายนี่ครับโดนยัดเข้ามากลางตัวแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของนายนี่ครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปจาก Desert Eagle โกโก้ครับผมเมื่อกี้มีสะบัดเก็บโอ้โหแล้ว damage โดนหัวไป2นัดรวดเลยนะฮะทางด้านของซีเล็กยัดเข้าให้ครับโกโก้พยายามดันต่อครับอินดาฟครับเจอแล้วครับ โกโก้ดันเข้ามาครับซีเล็กปิด ice wall ครับเป็นการ reset fight นะครับ reset fight เพื่อที่จะให้สถานการณ์ที่กำลังเสียเปรียบเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปครับ reset fight ใหม่ครับทางด้านของซีเล็ก999ปาดเท้ามาแล้วยิงยันเข้าไปครับทางด้านของ PS โกโก้ว่ายังไงครับสะบัดกลับหลังเข้ามาแล้ว PS ซีเล็กครับพยายามถอยหลังออกมาแล้วอินดับเข้าหลังมาแล้วครับ first blood ไปครับเมื่อสักครู่นี้ครับนายนี่โดนเก็บ kill ไปก่อนคนแรกแล้ว ซีเล็กจะแก้เกมได้หรือเปล่าครับออกขวามาแล้วสะบัดเข้ามาครับโดนยิงยัดตัวเข้าไปอยู่ทางด้านของโกโก้โกโก้จะแก้เกมยังไงครับวิ่งไล่เข้าไปแล้วครับทางด้านโกโก้ออกขวาไปก่อนแล้วซีเล็กปิด ice wall reset fight ใหม่อีกหนึ่งที แล้วโกโก้ครับพยายามดักล่อเยอะแล้วเรียบร้อยสะบัดยัดเข้าหน้าเข้าให้ครับทางด้านของซีเล็กหน้าแตกไปแล้วครับผม เอาละครับผมเกมที่6ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วฮะตอนนี้ครับ PS โกโก้ดันเข้ามาในโกดังเรียบร้อยแล้วเจอกับทางด้านของนายนี่ครับ เกมนี้จับภาพมุมสูงโอ้ยโอ้โหแล้วซีเล็กครับโดดยัดเข้าให้แสกหน้าเลยครับผมทางด้านของโกโก้ครับโดนเก็บ headshot มาฟาเกอร์ไปแล้วครับนี่มันดูมุมสูงไม่ได้นะทุกคนต้องดูมุมนี้อย่างเดียวทางด้านของอินดาว่าไงครับออกขวามาสะบัดเข้าไปแล้วตั้ง ice wall อย่างรวดเร็ว จุกลบก่อนครับ reset ไฟครับเพิ่มเลือดก่อนครับ ice wall ใช้ไปแล้วทั้งหมด333ลูกครับอย่างสวย โดดถอยหลังมาก่อนครับจะแก้เกมได้หรือไม่ครับแล้วเจอกับนายนี่ครับนายนี่สะบัดเข้าไปครับยัดเข้ากลางลำเลยฮะ อินดาฟครับเลือกที่จะออกมาโอ้โหแล้วไม่ไหวครับทางด้านของซีเล็กกระโดดยัดเข้าให้ครับตูดเป็นรู โดนเก็บ kill ไปแล้วครับแล้วทิ้งห่างนำเป็น3-4ครับ เอาละครับผมเปิดฉากเกมที่7ครับอ้าวเฮ้ยแล้วปล่อยนายนี่ไปคนเดียวเลยเหรอครับอย่างนี้นายนี่สะบัดเข้าใส่โกโก้แล้วด้านซ้ายก็มีทางด้านของอินดาฟเช่นเดียวกันครับแล้วซีเล็กขึ้นมาเสริมแล้วครับเอาละฮะโกโก้โดนลุม2-1ครับในจังหวะนี้อินดาฟต้องรีบเข้าไปช่วยแล้วครับต้องตัดกำลังครับตัด damage ให้ได้แล้วนายนี่ครับโดนสะบัดเข้าหน้าไปก่อนแล้วทางด้านของโกโก้เก็บ knock down มาสปาเกอร์แล้วจะเป็นทางด้านของอินดาฟครับที่ซ้ำศพออกจากเกมไปเอาละซีเล็กตอนนี้โดนลุมแล้วครับจะเป็นตีเสมอเป็น4-4หรือไม่ครับ อะไรอินดาฟต้อง reset fight ใหม่ปิด ice wall ไว้ก่อนครับแล้วพันยา เดี๋ยวพี่จะพยายามหาเสียงมา insert ให้ดูนะว่าเขาเล่นจริงจังกันขนาดไหนนะครับน้องๆทุกคนนะฮะไม่มีการจัดฉากนะครับของพี่โอ้ยแล้วทางด้านของซีเล็กสะบัดใส่หน้าอินดาฟเข้าไปครับถึงแม้ว่าจะเป็นในระยะไกลก็เช่น ไม่ใช่เช่นเคยก็เหอะนะครับผมถึงจะยิงในระยะไกลก็เหอะคมเหมือนเดิม เอานะ PS โกโก้ครับเจอกับ PS Select ตอนนี้ครับ มือซ้ายกับมือขวาครับ1412กับ RUK มาเจอกันครับเปรียบเปรยนะครับเปรียบเปรยนะครับเป็นมือขวามือซ้ายของคนดังแล้วเจอกันในระยะประชิดแบบนี้ตั้ง ice wall ปิดเข้าไปก่อนทางด้านของซีเล็กครับ ice wall สีขาวนั่นเองครับแล้วสะบัดออกมาอย่างนี้ว่าไงทางด้านของโกโก้ครับปิด ice wall ไปได้อย่างรวดเร็วครับซีเล็กกระโดดเข้ามาจะยัดหน้าครับแต่ทางด้านของโกโก้ก็ปิด ice wall อย่างรวดเร็วเช่นเคย เอาละซีเล็กครับตั้ง ice wall ครับอ้อมตัวเองนะครับ reset ไฟใหม่แล้วพันยาให้เสร็จเรียบร้อยดีแล้วดันเข้ามาใหม่อีกหนึ่งทีครับจากสถานการณ์ที่แบบบอกว่าเสียเปรียบนะครับทางด้านของซีเล็กครับเก็บอินดาไปก่อนแล้วโอ้แล้วเรียบร้อยทางด้านของโกโก้ครับไม่ปล่อยให้ช็อตเปลืองครับปาดขวาครับแล้วงัดเข้าหน้าเข้าให้ทางด้านของซีเล็กล้มน็อกดาวน์กลางอากาศแล้วตายออกจากเกมไปมันฟาเกอร์ เฮ้อแล้วตีเสมอเป็น4-4ได้แล้วครับ เอาละครับผมเกมที่8เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเราดำเนินมาถึงเกมที่8แล้วนะ4-4เป็นไปได้จังได เอาแล้วแล้วท่าไหนอะไรฮัลโหลถนน ถนนสายไหมหรือเปล่าเนี่ยถนนสายนี้ครับบอกเลยว่านี่มันชินจูกุมันคนจริงเท่านั้นถึงจะอยู่บนถนนเส้นนี้ได้ครับทุกคนเพียรอินดาวครับพยายามมองหาเชิงแต่ว่าทางด้านของนายนี่ครับเชิงหนาครับอ้อมหลังแล้วครับทางด้านของซีเล็กก็เลยโดนลุมก่อนครับแล้วอินดาฟโดนยิงสะเก็ดสะบัดเข้าข้างหลังมาครับแล้วโดนโอ้โหต้องบอกเลยว่าต้องตั้ง ice wall คุมไว้ก่อนครับนายนี่ครับเจอกันกับโกโก้ครับแล้วยิงสะบัดเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของนายนี่ครับยัดเข้าหัวของทางด้านของโกโก้ไปแล้วนายโอ้โหเราอินดาฟโดนยัดเข้าหัวแล้วเรียบร้อยครับ โอ้หนีเสือป่าจระเข้เลยครับผมทางด้านของอินดามนะครับที่หนีทางด้านของซีเล็กที่ยิงเข้าหัวไปแต่ว่าไม่เต็มหน่วยนะครับเลือดเหลืออยู่ไม่ถึง10ครับกระโดดหนีออกมาแล้วเจอทางด้านของนายนี่ครับยิงยัดเข้าหัวไปอีกหนึ่งทีครับผมไม่ว่าจะทางไหนหัวก็แตกเลยครับแบบนี้ครับ โอ้โห4-5ครับตอนนี้ครับโดนทิ้งห่างไปอีกหนึ่งเกมแล้วครับ เอาละครับผมดำเนินมาถึงเกมที่9แล้วนะครับน้องๆทุกคนบอกว่าตึงจัดๆเลยครับโอ้โหไม่มีเกมไหนไม่ตึงเลยนะครับพอพี่บอกว่ามาแบบทำคลิปช่องพี่เนี่ยแบบทุกคนแม่งใส่เต็มสุดๆจริงๆเลยแบบ มันธรรมดาเนาะก็แบบช่องพี่มันมีแต่คู่เดือดๆเด็ดๆโหดๆอะครับ อย่าลืมไปกดติดตามทั้ง4ช่องด้วยนะครับทุกคนถ้าใครไปติดตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะโอ้แล้วอินดาวครับใจร้อนครับอยากจะใส่หน้ากับซีเล็กครับซีเล็กไม่ปล่อยให้โอกาสเปลืองเลยครับจัดให้เลยครับอินดาวครับโดนเก็บออกจากเก็บแล้วโกโก้ครับดันเข้ามาครับซีเล็กก็โดนเก็บเข้าไปครับตอนนี้เหลือ 1-1 ครับเป็นโกโก้กับนายนี่เอาแล้วฮะนายนี่ครับนายนี่ถอยหลังออกมาแล้วสะบัดขวาเข้าไปครับยังไม่โดนครับแล้วสะบัดไปอีกหนึ่งทีโกโก้ยึกหลบไป replay ดูทุกคนเมื่อกี้เป็นจังหวะยึกหลบจริงๆนะทุกคนนะ สำคัญมากเลยนะแบบจึ๊กๆโอ้โหอ้าวเราเรียบร้อย PS9 นี่ยัดเข้าหัวอีกแล้วครับผม ไม่ปล่อยอีกแล้วครับโอ้โหไม่ปล่อยให้ช็อตเลยนะครับ โอ้โคตรตึงครับ4-6แล้วทุกคน เอาละดำเนินมาถึงเกมที่10แล้วนะทุกคนนะบอกเลยว่าตึงโคตรๆไม่ใช่แค่เรานะเว้ยเราอย่าคิดว่าเราดูแล้วมันไม่ตึงนะเว้ยคนเล่นอ่ะแม่งโคตรตึงเลยพี่จะบอกให้เขาโคตรซีเรียสจริงจังเลยเชื่อพี่ป่ะเอาละทางด้านของนายนี่กับซีเล็กครับวิ่งคู่เลยนะวิ่งคู่2คนเลยนะถือว่าทำได้ดีนะครับอุ้ยแล้วหูอินดาวครับยัดเข้าหัวซีเล็กไปครับแต่ว่ามันไม่เต็มดอกครับแล้วโกโก้ยิงยัดกับนายนี่อยู่ครับว่ายังไงครับแล้วลุมก่อนครับแล้วอินดาฟครับ เก็บทางด้านของนายนี่ครับล้มน็อกดาวไปครับแล้วจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าทางด้านของซีเล็กว่าไงครับขอดูในมุมซีเล็กเลยละกันซีเล็กครับปิด ice wall ครับแล้วพยายามดึงเชิงก่อนครับก็คลิปนี้ลงไปก็อาจจะถึง 200,000 subscribe ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่ สนับสนุนพี่นะครับพี่บอกเลยว่าโอ้แล้วอินดาฟครับผมโดนเก็บน็อกดาวน์ไปได้ครับซีเล็กครับแล้วซีเล็กโอ้โหแล้วโกโก้ครับตีตื้นขึ้นมาได้ครับผมสามารถเก็บน็อกดาวน์ทางด้านของซีเล็กออกจากเกมไปครับในเกมนี้ครับตีตื้นขึ้นมาเป็น5-6ครับ เอาละนายนี่ครับกับซีเล็กครับ พี่ว่าเกมนี้เขาต้องเล่นแบบครอบคลุมโอ้แล้วอินดาร์โดนยิงคอเข้าไปในระยะไกลเจ็บนะนั่นแล้วโกโก้พยายามจะดันใส่นายนี่เลยครับเหมือนใจมันมาใจมันมามันเหิมอ่ะมันเหิมอ่ะอย่าเหิมได้ปะ แล้วนายนี่พยายามโอ้โหโดนยิงยัดจากข้างหลังด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยแล้วซีเล็กยิงระยะไกลอ่ะไกลเวอร์อ่ะโอ้โหโกโก้น็อกดาวน์ครับยังไงครับอินดาร์ครับ อินดาจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้วออกมาอย่างนี้แล้วนายนี่เจอแล้วครับแล้วด้านหลังเจอกันแล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นทางด้านของนายนี่กระโดดตามหลังเรายัดเข้าหัวมันบาเกอร์ของอินดาฟหลุดไปครับผมโอ้โหแล้วไอ้หมวก FF เนี่ยมันหล่อจริงๆเลยว่ะทุกคนใช่ปะโคตรสุดจัดประหลัดบอกเลยถ้าใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผม